ต่อมาเป็นคิวปีศาจแดงแห่งยุโรปทีมชาติเบลเยียมนะครับผมมาดูรายชื่อกันครับ ผู้รักษาประตูครับคนแรกครับต้องมาแน่นอนครับคนนี้ติบูกุกตัวฮะโคตรในด่านจอมหนึบจอมเหนียวแห่งเรอัลมาดริด ต่อมาไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะซิมงมินโยเล่จากคลับบรูซฮะเซฟนำพาคลับบรูซเข้ารอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็คนนี้ครับโคเอนคาสติลฮะจากโวบวกแห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน ทุยกูจะหันลิ้นทำไมวะเนี่ยทุย ต่อมาเป็นกองหลังนะคนนี้มาตลอดครับโทบี้อันเดอร์ไวเลลจากอันเวิร์ฟนะฮะ อาร์เธอร์เทียสเตจากแรน เซโนเดบาร์อันเดอร์เลชทีมในเบลเยียมเล่นในบ้านเกิด แล้วก็คนนี้จอมเก๋าฮะยานแฟทงเกนกับอันเดอร์เลชฮะ โทมัสมูนิเยฮะจากดอร์ทมุนด์ ติโมธีกาเซนเย่จากเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็วูดฟาร์นะเซนเตอร์ตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้ มาดูแผงกองกลางกันบ้างนะอักเซลวิเซลฮะจากแอตเลติโกมาดริด และก็คนนี้ครับเควินเดบรอยฮะโคตรกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยูริเตเลมันฮะจากเลสเตอร์ซิตี้คนเดิมฮะ ยานิสกาลาสโกฮะจากแอตเลติโกมาดริดคนนี้ฟอร์มแรงฟอร์มเด็ดเหลือเกินนะเลนโดทรอสซาฮะจากไบรตัน อามาดูโอนาน่าจากเอเวอร์ตันฮะ และก็เลนเดอร์เดนดอนเกอร์ฮะจากแอสตันวิลล่า ฮานวานาเคนฮะจากคลับบรูซนั่นเองฮะ ต่อกองอาซาจากดอร์ทมุนด์มาดูแนวรุกกันบ้างครับลุยส์โอเพนดาจากลองในลีกเอิงฝรั่งเศสฮะเอดังอาซาจากเรอัลมาดริด เดนิสเมอร์เทนนะจากกาลาตาซารายแล้วก็ไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนี้ครับชาลส์ดิแคเตลาเล่จากเอซีมิลาน มิชชีบัตชัวยี่จากเฟเนบาเช่ฮะ โรเมลูลูกากูบิกตู้จากอินเตอร์มิลานและสุดท้ายครับดาวรุ่งเจเรมี่โดกูจากแรนนะ นำทัพมาโดยโรเบโตมาร์ติเนสนะมาดูครับว่ายุค generation golden boy ของทีมชาติเบลเยียมรอบนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนน่าติดตามน่าลุ้นน่าชมกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เวิลด์คัพนั่นเองครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ